โดยนิสัยของหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่ เป็นคนนิสัยแรง หนูไม่ใช่คนนิสัยแรง หนูไม่ใช่คนนิสัย เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ แล้วก็ชอบละลานคนอื่นไปทั่ว โดยไม่มีเหตุผล โดยปกติหนูเป็นคนที่มีอุดมการณ์ในตัวเอง อุดมการณ์ของหนูก็คือเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรอ่ะ หนูจะมีความตั้งใจทำมากที่สุด เพื่อเป้าหมายที่หนูวางไว้มันต้องสำเร็จ หนูจะไม่มองคนรอบข้าง หรือจะไม่มองสิ่งรอบข้าง จะไม่มองว่าใครก็ตามที่มันจะคิดลบหรือคิดอะไรก็ตาม ที่มันจะเข้ามาในหัว เป็นรูปแบบไหนไม่สน สิ่งที่หนูจะทำมันคือเป้าหมายของตัวหนูเอง และหนูเป็นคนที่ก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเอง ด้วยขาของหนูเอง ด้วยความคิดของหนูเอง หนูจะไม่มีทางล้มเลิกความตั้งใจ ที่จะทำอะไรก็ตามที่อยากจะทำ แต่หนูไม่ใช่ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เคยเบียดเบียนใคร แล้วก็ไม่ได้คิดว่าต้องทำให้ใครเดือดร้อน แล้วบางครั้งที่เกิดเรื่องหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับหนู หนูมองมันเป็นบททดสอบในชีวิต หนูไม่ได้มองมันเป็นอุปสรรค ไม่ได้มองว่ามันเป็น คือสิ่งที่มันแบบเข้าใจได้ยาก เพราะหนูเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆ หนูเป็นคนฝึกมองอะไรง่ายๆตั้งแต่เด็กๆ หนูทำทุกอย่างมาด้วยตัวเอง ตัวหนูเองเนี่ย เผื่อที่จะมาอยู่จุดนี้ได้ เผื่อที่จะเป็นทุกวันนี้ได้ มันเป็นตัวที่ จะบอกว่ายังไงอะ คือมันเรียนรู้ด้วยตัวเองอะตามความเป็นจริงธรรมชาติ หนูอยู่กับธรรมชาติ หนูเป็นเด็กบ้านๆ หนูเป็นเด็กแบบสบายๆ หนูไม่ค่อย ไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องแบบติดหรูอยู่แพงอีโก้อะไร หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดเรื่องนี้ เพราะว่าหนูเบื่อ หนูเป็นคนที่ขี้เบื่อโลกมาก นิสัยข้อหนึ่งเลย ของชีวิตที่เกิดมาคือ รู้ตั้งแต่เริ่มต้นว่าเบื่อโลก เป็นคนที่เบื่อโลก เพราะโลกมีแต่ความอยาก อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากไป อยากทุกสิ่งทุกอย่าง เบื่อ แม้แต่กินก็ต้องอยาก นอนก็ง่วง ต้องไปนอน มันเป็นสิ่งที่แบบ ทำไมมันถึงบังคับเราจังเลยว่า หิวต้องกิน ง่วงต้องนอน มันต้องแบบ เราต้องบังคับมันได้บ้างอะไรเงี้ย ก็เลย ฝึก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการฝึก เป็นการเรียนรู้เริ่มต้นใหม่ ทั้งสิ้น เริ่มต้นใหม่หมด ตอนเด็กๆอะ ไม่ได้ป่วยนะ ตอนนั้นอะ ผอมจนจะแบบหัวจะเด่นอยู่ได้อยู่แล้ว คือตัวเล็กมากแล้วผอมอะ ไม่กินข้าว ไม่ได้เป็นโรคเป็นภัยเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะหนูโดนโกหก หนูโดนถูกหลอกครั้งแรกกับการที่โกหก บอกว่าจะไปแต่ไม่ไป บอกว่าจะเป็นแต่ไม่เป็น บอกว่าจะทำแต่ไม่ทำ เป็นการโกหกหนูครั้งแรกที่หนูไม่กินข้าว จนหนูจะตาย จนต้องโดนตีกินข้าว เพราะว่าหนูไม่กินข้าว หนูถูกโกหก โกหกว่าเดี๋ยวจะทำนะ เดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยวจะไปอะไรเงี้ย ก็เลยโดนตีเพื่อให้กินข้าว เป็นไงชีวิต มีกฎเหล็กให้ตัวเองเยอะแยะมากมาย แล้วตอนที่หนูเจอหลวงปู่แสงนะครั้งแรกอะ แกมาอยู่ที่วัดป่า นี่เป็นคนแรกเลย เป็นพระรูปแรกที่หนูกราบและไหว้ได้เต็มใจ เป็นพระอริยสงฆ์ของหนูเลย ลำดับแรกๆที่หนูแบบกราบท่านด้วยความเต็มใจ พี่ก็จะบวช ก็คือบวชแบบ บวชภาคฤดูร้อน แล้วก็จะไปหาพี่ พี่ชาย ก็จะไปจังหันไปส่งข้าวส่งน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวัน ในช่วงระยะเวลาที่ปิดเทอม ก็จะไปทุกวัน ไม่มีวันไหนไม่ไป ก็เลยกลายเป็นเด็กวัดที่อยู่วัด เพราะว่าต้องไปส่งข้าวพี่ เช้าเที่ยง ตอนเช้าก็ต้องตื่นนอนไปละ ไม่ทำอะไร ตื่นมาก็ต้องไปวัดอย่างเดียว ก็ไปกินข้าวที่วัดเป็นเด็กวัด ใช้ชีวิตอยู่ที่วัด เผื่อจะทำอะไรเสร็จก็ เก็บจานเก็บถ้วยกวาดลานวัดล้างจานอะไรเสร็จแล้วก็ ก็เล่นต่อที่วัดอยู่กับหลวงปู่ คอยประเคนน้ำให้ คอยเอา คอยเอากระโถนมาให้บ้วนน้ำลาย แล้วก็ คอยแบบดูเวลาแกจะ อยากได้อะไร แค่นั้น อยู่อย่างนี้ ตลอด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  ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ไม่ได้ไปเล่นไหน ไม่ได้ไปหาใคร ไม่ได้ไปทำอะไรเลย เล่นหมากเก็บก็เล่นตรงนั้น เล่นกับเพื่อนสองสามคน ก็เล่นอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ไปโดดน้ำ เอ้ย แต่ไปโดดน้ำไม่ไป ไปเล่นน้ำจนตัวเขียวเลย เล่นน้ำโขงอะ สนุกมาก จนโดนไล่ตีกลับบ้านทุกวัน เพราะว่าไปเล่นแบบ เล่นไม่กลับบ้านกลับช่อง คือเล่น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 จนแบบ จนตัวนี่เขียว ถ้าอะไรที่โดนด่าโดนตีนี่ชอบ ชอบมาก ท้าทายมาก เหมือนไปกวนโอ้ยแม่ เหมือนไปกวนแบบมึงต้องตาย มึงวิ่งแบบ วิ่งแบบ สนุก ไม่ได้มีความรู้สึกว่า จะโดนแม่มึงตีอย่างนู้นอย่างนี้ไม่มี แล้วก็ไปอยู่วัด วันหนึ่งหลวงปู่ก็บอกว่า เฮ้ย มานี่ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง หลวงปู่บอก ก็บอกว่าจะเล่าอะไรเนาะ ร้อยวันพันปีไม่เคยจะเล่า ก็คิดในหัวตัวเอง เล่าเรื่องผีให้ฟังว่าเห็นผี ผีตัวนั้นมันมาหาแล้วมันก็หัวเราะดังๆ หัวเราะดังๆมากเลย มันใส่ชุดนักเรียนมา ใส่กระโปรงสีน้ำเงินใส่เสื้อสีขาว แล้วมันถือปิ่นโตมา แล้วมันก็ร้องแรกแหกกระเชิงมา หัวเราะล่ามาเลย ก็มันก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน ก็พูดอย่างนี้ อ๋อ หลวงปู่มึงเห็นได้ยังไงวะ เอ้า ก็ไม่รู้มันเห็น ก็มันก็ยังอยู่ที่เดิม แล้วคิดว่ามันจะไปไหน มันไม่เคยไปไหน ที่จริงอ่ะ มันไม่ได้มา ไม่ได้ไปไหนเลย ก็เงียบไปพักหนึ่ง เออ มึงเห็นเนาะ มันไม่ได้ไปไหน กูเพิ่งรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ กูเพิ่งรู้ว่ามันจะมา แต่มึงกลับรู้ว่ามันไม่ได้เคยไปไหนเลย เออเนาะ ทำไมกูไม่คิดมันวะ งง งงกับคำนี้มากเลย ก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไง